Hello have a nice day ครับทุกคนสวัสดีนะครับเดี๋ยวเพิ่งเบื่อหน้ากันนะ ช่วงนี้ลงคลิปติดกันทุกวันเลย เพราะว่ามีหลายอย่างที่หยกตั้งใจจะทำตั้งแต่ช่วง New Year แล้วก็ช่วงช่วงปลายปีครับ End of the Year แล้วมันไม่มีเวลาก็เลยมารีบเคลียร์ในช่วง ต้นต้นเดือน January ที่มีเวลาถ่ายก็เลยมาถ่ายนะครับผม ดังนั้นการเห็นหยกใส่เสื้อตัวนี้ เจ็ดแปด คลิปติดกันไม่น่าแปลกใจนะครับ เพราะถ่ายวันเดียวกัน จะได้ตัดทีเดียวแล้วก็ไล่ลงวันละคลิปนะครับผม ตามหน้าปกคลิปเลยครับผมหยกมา reaction teaser หยกลืมชื่อ พี่เจตคนกลางปะมีพี่ปะวะ ใช่พี่เจตคนกลางครับผม อันนี้จะเล่นโดยน้องยิมกับน้องเตอร์ เราชอบเตอร์มากเลยอะเตอร์มีความมีเสน่ห์องค์ประกอบหน้าคือแบบ ไม่รู้อะโคตรหล่อเลยอะ <laughs> โอเค ก่อนที่จะมาคุยกันว่าใครเล่นแล้วก็ใน teaser เป็นยังไงนะครับผม ฝากทุกคนช่วยกด subscribe ช่องให้หยกด้วยนะครับ ตอนนี้ช่อง สองหมื่น sub มาตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ แล้วก็เด้งขึ้นมาประมาณพันสองพันมาทั้งปีอ่ะ ปีที่แล้วเป็นปีที่ยอด sub ขึ้นน้อยสุดในตั้งแต่ทำช่องมาหลาย ๆ ปีเลยอ่ะ ฝากทุกคนช่วยกด support กดกด subscribe support กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่แบบไม่เคยทิ้งกันไปไหนอ่ะ ช่วงไม่ลงคลิปนานๆอ่ะ ก็ ดี เอ็ม มาใน ไอ จี เลยอย่างว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ลงคลิปอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณที่ยังทักหากันอยู่นะครับ แล้วเหนื่อยมาก แล้วก็หยกใส่ลิงก์แบบ original ไว้ที่ใต้ description นะครับผม แล้วก็ไปดูแบบ original ก่อนก็ได้ หรือจะดู original จบ แล้วก็ไปดูแบบ original แต่อย่าลืมไปดูแบบ original กันด้วยนะครับ ดูเลย ยิ้มลุกเนิร์ดๆเงี้ยหล่อจัง
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
ชื่อของผมคือเจตนิพัฒน์พนักงานออฟฟิศคนกลาง
เจเจติพัฒน์
เอยเจดรูปที่มึงส่งมาให้อ่ะมันขึ้นเว็บไม่ได้ว่ะมึงส่งมาให้กูใหม่หน่อยดี
มีเน็ตด้วย
ชาไทยโปรตีนญี่ปุ่นที่ดูไม่เหมือนงานญี่ปุ่นมึงทำอยู่ใช่ปะ
เน็ตคืออานนท์
พี่เจด layout text งานเซลล์อะแม่งไม่เหมือนกันเลยเว้ยทำไงดีวะ
ๆโอ๊ย
เชี่ย
รีบมากทำไมไม่มาสั่งตั้งแต่เมื่อวานวะ
พี่เจตครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
เป็นเด็กฝึกงานเหรอ
รู้ รู้ รู้
แต่เดี๋ยวก่อน น้องฝึกงานเขาทีทคนกลางดีขนาดนี้เลยเหรอวะ
อือหือ
Final dot J P G
<laughs>
Final จริงๆ dot J P G Final จริงๆโว้ย แอโรแต่ขอแก้อีกนิด โลโก้พี่เจตคนกลาง โอแนสองพันยี่สิบสาม
ดี โอเค
คุณอาจคือหนึ่งในผู้เสี่ยง
แป๊บหนึ่งนะครับยกอยากขึ้นภาพที่มันคาเป็นรูปน้องน้องไว้อะ แป๊บหนึ่งนะ โอเค go ข้อแรกคืออ่าหยกพอรู้อะไรบางอย่างในซีรีส์เรื่องนี้อยู่บ้างแหละ อ่าคือพี่เจตคนกลางเขาในข้อหนึ่งคือ มันเป็น อีกมิติหนึ่งละกันเพราะว่าในซีรีส์ที่ความคำเป็นซีรีส์วายอะไรก็ตามครับมักจะทำในกลุ่มของความเป็นนักเรียนนักศึกษามากกว่าเป็นกลุ่มที่ younger อันนี้เป็น first jobber ขึ้นมาในการทำงานมันเป็นเหมือนอีกก้าวหนึ่งละกันของ ช่วงอายุหนึ่งอยู่คือว่าเป็นซีรีส์อีกอย่างหนึ่งอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจในอีกช่วงอายุหนึ่ง ก็น่าจะติดตามแล้วก็พอเป็นหนุ่มๆที่น้องๆที่เรา สนใจกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเน็ตเจมเป็นติวเตอร์เป็นยิมหลักๆน่าจะเป็นติวเตอร์กับยิมเนาะที่ที่เป็น ตัว main ในเรื่องนี้ เออ เรา นึกภาพที่พูดไงดีอะ ที่เห็นเตอร์ใส่ชุดนักศึกษาที่ดูเนิร์ดขนาดเนี้ยไม่ออกเลยเพราะเราเราอย่างที่ดูในนิ่งก็เหี่ยวว่าซื่อเขาจะใส่ช็อปเป็นประจำไม่ค่อยเห็นใส่ชุดนักศึกษาใช่ปะพอดูนักศึกษาเมื่อกี้เขาดูแบบเฮ้ยเขาดู young ดูเด็กดูแบบ เฮ้ยทำไมน่ารักน่าเอ็นดูขนาดนั้นน่ะ แล้ว มากที่สุดของที่สุดอะ หยกอะเป็นคนทำงานแล้วใช่ป่ะหยกอายุเยอะแล้วอะหยกเห็นข้อนึงแม่งโคตรเรื่องจริงเลยนะที่ทุกคนจะรุมเข้ามาถามแล้วว่านู่นนี่นั่นเยอะๆเยอะๆในทุกๆ job มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็คำว่าไฟว่า final final ของ final final จริงๆเนี้ยมันเป็นเรื่องจริงนะเว้ยเด็กๆถ้าเกิดใครยังไม่ทำงานไม่รู้หรอกว่าแก้แล้วแก้อีกพุบแล้วพุบอีกมันเป็นยังไง แล้วเราชอบ teaser ตัวนี้ตรงที่การทำเสียง sound หลายๆอย่างมันดู มันเห็นถึงการทำงานจริงๆอ่ะความเป็นมนุษย์ออฟฟิศจริงๆดังนั้นหยกเชื่อว่าขนาด teaser ทำออกมาได้ดีและสนุกขนาดเนี้ย คอยดูเถอะว่า ตัวเนื้อเรื่องจริงอ่ะแม่งต้องดีและสนุกขนาดไหนรอติดตามได้เลยครับผมคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันมันไม่มีข้อติเลยอ่ะมันดูสนุกน่าติดตามมากๆเดี๋ยวถ้ามันมีอัปเดตว่า on air วันไหนอะไรยังไงอะครับผมเดี๋ยว จะมาอัปเดตในชุมชนแล้วก็ทำคลิปกันอีกที น่าจะปีถ้าใกล้ on air ก็จะมี trailer หนึ่ง trailer สองมาดูก็คงทำ reaction กันอีกทีนะครับผม ใครเป็นแฟนคลับน้องยิม น้องเตอร์ หรือ เนทเจมหรือใครก็ตาม คอมเมนต์คุยกันนะครับผม bye เจอกันคลิปหน้าครับ